วันนี้แวะมาหาสายัญอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้อน
โอ้โห มาอีกคลิปหนึ่งก็ เอาเลยครับ ยกปั๊มขึ้นแล้ว เอา สรุปแล้วก็คือวางตรงนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ไม่ได้ล้างเลย
ยังไม่ล้างเลย โอ้โห เอางี้เลยเนาะ
ครับ
ปั๊มจะอยู่ฝั่งขวา กับช่วงล่างนะครับ น้ำหนักน่าจะสัมพันธ์กันอยู่เนาะ เทียบกับน้ำหนักตัวนี้กับฝั่งโน้นเนี่ยมันก็ได้กันอยู่
ต้องสัมพันธ์ครับ ข้างหน้าก็พอดีเลย
ข้างหน้าก็พอดีเนาะ
ผมกะไว้เลย
ใช่ปาก คู่กับปาก
ครับ
ฟักฟางขึ้น ได้เลยแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห อ๋อตัวนี้ จะต่อชุดเพลามาชนกับทางนี้อีกใช่ไหม
ครับผม
นี่สายัญใส่เพลาแล้ว เพลาแท่นเครื่อง
ไฟวินนี่ผมก็เจาะรูเอง
ไฟวินเจาะรูเองด้วย
ครับหาศูนย์เองเจาะรูเอง
อ๋อจับศูนย์เองเลยไฟวินนะครับ
ใส่น็อตไว้3ตัวอยู่
<coughs>
ซื้อมารูไม่ตรง
ไอตัวนี้มันเป็นของอะไรของ115บอกรู้ใหญ่กว่า
ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เลยครับ
กากบาทใช่ไหม
เดาไม่ออกนะ
ไฟวินเราไปซื้อมาเหรอหรือว่า
ครับไปซื้อมาครับ
อ๋อไปซื้อมา นี่ใช่ไหมไฟวินตัวนี้
ครับซื้อพร้อมตัวเปล่านั่นเลย
ชุด เพลานี่เลย
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
6,500
6,500ชุดนี้นะ
ครับ
อ๋อ มันชนไหม
ครับ
มันชนไหมตัวนี้
เพลาทางนู้นนะพี่ ครับชนแหละตัดออกพี่กันนะ
จะตัดตัวเพลาออกใช่ไหม
ครับตัดออกเลยครับเอาแค่ชุดนี้ทางนี้ครับ
แล้วเพลาไปนู่นโยนลงล่างอีก
นั่นพี่
ฮะ
นั่นลูกเล็กพี่ ข้างในพอดีเลยสายพานบังอยู่
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
จะทำเป็นเพลา
ครับเพลาลงไปสายพาน
ลงหน่อยลงไปโอ้โหร้อนเว้ย
ร้อนนะพี่ <laughs> ครับจะเป็นตัวเล็กลงไปครับ
ตัวเล็กลงไป เอาอยู่ไหมใช้โซ่หรือใช้สายพานล่ะ
ตัวใหญ่กับมุนเรือ สายพานครับ
สายพานเนาะ
ครับผม
ใช้ตัวเล็กสองตัวสายพานสองตัวนี้นะ
ครับผม
ลงไปจับกับชุดเพลาข้างล่างส่งไปนู่น
ครับสองตู้
มันจะส่งกี่ทอดเนี่ยตัวนี้ไปถึงนู่น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมาดูหน่อย
มาทางนี้ ใต้นี้
อ๋อ จากเพลานั้นมาตัวเล็กลงมานี่เหรอ
ครับมานี่
แล้วก็มา ทำชุดเพลาทางนี้อีกไหม
ครับ
ชุดเพลาเอาสายพานมาจับนี่อีก
ครับ
แล้วก็
มานี่
มานี่
ครับ นี่ขึ้นมา
โอ้หลายทอดกันนะ ไม่ชอบใส่โซ่บ่
ใส่โซ่มันหาซื้อมาก็ยาก
ก็ใช้สายพาน
ครับสายพานก็ได้
ใช้สายพาน
เดี๋ยวชุดนี้ผมคอยดูก่อนไม่รู้ว่า มันมีกากบาทแบบยาวๆตัวหนึ่งครับ ของรถไถนะเอามาใส่ก็ได้ครับ
อ๋อ
มันก็เป็นแค่ ต่อเดียว
ครับ
แล้วก็ยิงเฉียงมาเลยก็ได้ ยิงเฉียงก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวคอยดูก่อน
เริ่มจะ มองเป็นรูปรถอัดฟางแล้วครับผมแล้วก็เริ่มมองออกแล้วว่า จะต้องทำส่วนไหนบ้างนะครับก็ เบื้องต้นก็น้องได้ยก ตู้อัดฟางขึ้น แท่นช่วงล่างรถเกี่ยวนะครับแล้วก็ วางเครื่องยนต์อยู่จุดศูนย์กลางเลย แล้วก็ตามมาก็คือปั๊มตัวเดินนะครับปั๊มเสร็จแล้วก็ ทำเป็นชุดเพลาทรงกำลัง ทด ชุดสายพานเนาะ
ครับ
ลงมาแล้วก็มาทดชุดสายพานอีก ก็กะว่าเพลาอีก2ชุดอีกเนาะ
ครับ
พอดีเลย เดี๋ยวครับ ทานข้าวยัง
ยังเลย <laughs>
โอ้โหครับ
ข้าวเที่ยง กินบ้างไม่ได้กิน
คานรองรับพวกนี้นี่เหล็กรางอย่างดีเลยพอไหมนี่สายัญ
ครับ
พอไหมเหล็กรางหมดยัง
หมดแล้วพี่
ต้องไปซื้อเพิ่มไหมนี่
ครับซื้อเพิ่มเลยครับ
เหล็กรางหน้าสี่เนาะ
ครับ
หน้าสี่
หน้าสีน่าจะ พอแล้วครับ
ปั๊มก็จะอยู่จุดตรงนี้เลยนะครับ ตัดสินใจแล้ว ทำแท่นแล้วนะครับมีร้อนไหมนี่
ไม่ร้อนพี่แต่
จับตัวนั้นลวกมือเลยดีนะจับแป๊บเดียว
โอ้ถ้าพี่โดนฝั่งนู้นร้อนกว่านี้อีกพี่
อ๋อ เนี่ยอ๋ออันนี้ยังไม่เชื่อมใช่ไหมเพิ่งวางเหรอหรือทำแบบจับน็อต
ตัวนี้นะเชื่อมอะไรก็ได้
เชื่อมเลยแต้มเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าปั๊มมันถอดทางนี้ได้เนาะ
ถอดได้ครับง่ายครับ
ชอบจริงๆเลยของเล่นแบบนี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้โหเนี่ย ตัวนี้นี่สามารถต่อยอดทำเป็นรถวินได้นะ แบบสูตรเนี่ยรถวินอ่ะ ไม่ใช่รถฟางนะช่วงล่างนี่ลักษณะวางเครื่องเนี่ย
ครับ ถ้าถอดชุดนี้ออกก็ <laughs> รถวินนะ
รถวินเลยอ่ะ
<laughs>
รถวินได้เลยครับ เพราะที่พี่เห็นรถวินนั้นเหมือนเขาวางชุดอย่างนี้นะ
อย่างนี้นะพี่ แต่รถวินนี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะชุดก็วางอย่างนี้
รถวิน ลักษณะประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาเอาตัวชุดเพลาหลักไปทางโน้น ใช้เฟืองท้ายของอะไรนะ ฟูโซ่บ่
ถ้านี่ต่อเฟืองท้าย
เอาเฟืองท้ายมาแล้วก็ใส่เกียร์เอา
ครับพอดีเลย
ใส่เกียร์ สวยเลย โอ้โห นี่ โอ้นู่โอ้อะไรอันนี้คือจะเช็ดอย่างนี้ใช่ไหมสายัญ
ครับ
ปั๊มอ่ะ
ครับผม
มันเช็ดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
ของเดิมเขาก็เช็ดอันนี้ตัวนี้ปั๊มมากับตัวช่วงล่างนี่ใช่ไหม
ครับผม
ปั๊มตัวนี้ แล้วปั๊มนี่เราเช็ค หรือยังว่าโอเคหรือยังไม่ยังไง
ยังไม่ได้เช็คเลยครับ
ยังไม่ได้เช็คเลยเนาะ
ต้องลุ้นเอา
<laughs> ลุ้นอีกแล้ว ต้องลุ้นปั๊มอีกแล้วครับผม
น่าจะไม่มีปัญหา ต้องดูก่อน
แต่ปั๊มนี้น่าจะเช็คเองเป็นมั้งเป็นไหม
ถอดรถเกี่ยวก็ถอดทำเอง
ถอดทำเองปั๊ม นี่ ปั๊ม อะไรนะอีตัน
อีตัน
22ใช่ไหม
ครับ
โอ้ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ใหญ่เกือบเท่าไดกินเลย
ใหญ่ ใหญ่กว่าไดกิน
ใหญ่เกือบเท่าไดกิน23อ่ะ
สุกเลย ครับ
อีตันนี่
ปูปูเลย
ใหญ่เหมือนกัน อีตันโดยมากก็จะ เกษตรพัฒนาเขาจะใช้กันเกษตรเจ้าช้าง
แล้วมันแรงขับสบายมือ นิ่มมากเลย <laughs> ขับนี่มันนิ่มมากเลย
ใช่ไหม อีตันเหรอ
แต่ไดกินนี่แข็งปักเลย
อ๋อ ตัว control นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันนิ่ม
ครับนิ่ม
เออเนาะ
นิ่มเลย
นี่ครับ โอ้เริ่มวางชุดคานแล้วแหละ วางชุดเขาเรียกว่า ต่อหลังมาอีกทำเป็นชุดบรรทุกฟาง
ตอนแรกผมลังเลว่าจะเอาหน้าสามหรือหน้าสี่ดีอันนี้เห็นหน้าสี่มันเหลือแค่นี้เลย
เออ เออ
ว่าเอาหน้าสี่เลยเพราะทำต่อก็ต้อง
อืม
แข็งแรง
อืมของเขาก็ทำแบบมันสลัก
ครับ
ประกอบใช่ไหม
นั่น
ตัวนั้น ทำเป็นสลักประกอบนะครับ
จะซื้อกระบอกลมมายิงก็ได้
ฮะ
กระบอกลม
กระบอกลม
<laughs>
แบบไหน
แบบพับเลยพับเลย
อ๋อ
สองตัวงี้ยิง
เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตั้งแต่เอาเครื่องมานี่ ยังไม่ได้ทดสอบสตาร์ทเองเลย
อืม
อีกกี่วันเนาะจะได้ฟังเสียงเครื่องนี่ สงสัยจะรอปั๊มรออะไรเสร็จช่วงล่างเสร็จมอเตอร์เสร็จเนาะ
ครับ อยู่ประมาณ
นี่เรียบร้อย โอ้โหคาน แข็งแรงครับผมแข็งแรง พอเราใส่พวก ปั๊มพวกเครื่องไปนี่มันเริ่มลงตัวนะมันก็ดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ
อืม
เออ
อันนั้นยังไม่ทันได้แปลงเฉยๆเลยแปลง
เออ
เตี้ย
เดี๋ยวลงทำงานไปในทุ่งก็ดูไปมันก็ไม่สูงแล้วครับ
อืม มะนาวก็ได้มะนาวก็ได้ อันนี้เพิ่งจะวางเมื่อเช้า ตัวนี้
ไหน
เนี่ยเพิ่งจะออกแบบได้เมื่อเช้า
อ๋อเพิ่งทำเมื่อเช้านี่เอง
<laughs> ครับ
อืม
ชุดนี้ผมแต้มไว้เมื่อคืนแต้มไว้หน่อยแล้วก็มาดูตอนเช้าก็
อ่า อ่า
เหล็กรางนี่แหละจากเลยจากนั้นก็มา
เอาเลย อืม
พอดีเลย
อ๋อ
ใส่ชุดนี้
ดีเลย
ทำสามเหลี่ยม
เนี่ยพวกเนี้ย ขัดขัดพ่นๆหน่อยทำสีใหม่นี่สวยเลย
ครับ แล้วเครื่องฉีดน้ำยิง
เออ แต่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับอ้าวพวกนี้ไม่ต้องจุกไว้เหรออะไรไม่เข้าเหรอ
<laughs> ไม่ได้จุกเลยจุกเป็นบางตัวมันหลุด
<laughs>
เพิ่งแต่หลุดเลยหลุดเมื่อเช้าไง
อ๋อเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวอะไรเข้าเดี๋ยว งานงอก
จะได้หรือ
อ้าวเมื่อกี้จะทำอะไร
นี่จะวาง ตำแหน่งเขาดิ
อ๋อตำแหน่งเพลานี่นะ
ครับ
ก็คือเพิ่งเห็น ใช้รอกเอ้าทำไม FC เขาว่าทำไมไม่ใช้ อะไรนะ
อะไรครับ
เขาเรียกว่าระบบอะไรนะ โชคพวกอะไรอ่ะ เหมือนลักษณะเหมือนเฮียบเหมือนอะไรยกอ่ะไม่ต้องใช้รอกอ่ะ ไอกระบอกไฟฟ้าเรานะ
โอ้ ยังไม่ทันได้ทำเลยทำแต่รถนี่ก่อน
ยังไม่มีทุนเนาะ
ครับ
อืม
หมดก็เกือบหมื่นนะ
อ๋อ ตัวนั้นเนาะ
ครับ
แต่ก็สะดวกนะ
ครับมันก็สะดวก สะดวก
ยื่นออกมาก็
นี่ <laughs> กว่ายกปั๊มขึ้นได้นี่ก็
<laughs> ตอนนี้วางชุดเพลาเสร็จก็น่าจะใส่เหล็กตัวนี้แล้วก็เริ่มต่อไปข้างล่างเนาะ
ครับ
แบบนี้ดูโล่งมากเลยเนาะยัน โล่ง โล่งแล้วมันดูแลง่าย โล่งแบบนี้ เหลือชุดนี้อีก
ครับ
ชุดนี้จะใส่ตรงไหน
ใส่ต่อมาเลย
อ๋อ ชุดนี้ต่อจาก
ต่อตรงนี้มาอีกขนาด
มา เป็นตัวปั๊มใช่ไหม
ครับผม
ตัวมาขับปั๊ม
ถ้ามาก็นิดหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นเพลา ยกคอ มันยกคออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ต้องสูงขนาดกันตัวนี้ไหม
ครับผม
แสดงว่าแท่นนี้สูงกว่านั้นอีก จะลงไปยังไง จะลบลงไปชนกับตัวนู้นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับ ตอนต่อไป คืบหน้าอย่างไรก็รายงาน FC ที่ติดตามผลงานของน้องสายัญกันไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มาถึงนี้แล้วนะครับ ก็เหลือชุดเพลา เพลาทรงกำลัง เดี๋ยวกระจายมาให้มันจบ เดี๋ยวอีกน่าจะอีกไม่กี่วันน่าจะเสร็จเนาะ ชุดเพลาชุดอะไร ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
<laughs> โอ้ ทำคนเดียวเนี่ยผมไม่ไหวด้วย ไม่เอาเลยเด้อ ใจไม่รักจริงๆนี่ทำไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เอา ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปไว้เท่านี้ครับผม ติดตามกันตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ